ที่นี่มันเบิ่งผู้อาวุโสประจำสนามสมปอยน้อย
พอเดิมอยู่บ่ บ่ต้องเดิมดอกมัน
เท่าใด เท่าใดเท่าใด
ฮะ
เท่าใด
ห้อง22
22,000แต่ว่า บ่มานเนาะบ่มานเนาะ
ประมาณ
เออเอาบ่มานเด้อเบิ่งของพ่อใหญ่บุญมีเด้อพี่น้องครับคอนกรามยางชุมน้อย เอ้ยดอยมันงามน้อยพ่อใหญ่อยู่คอนกราม
ค่อนข้างค่อนกลาง
คอนกรามคอนกราม22,000เบิ่งพี่น้องเบิ่งลำรางเล่าเงา เพิ่นเอามาตัวหนึ่งเอามาเป็นเกียรติให้ตลาดวังหินเราหนึ่งตัว
ห้อง22บ่ขาย22ขายแล้วหลวมไป มันสิเป็นค่าทำแล้วสิขายเลยได้มื้อนี้ขายรูปแล้ว
แยกออกไป เออ
สิยอมรูปแล้ว เขาก็ให้ใครก็จะเว้าหัวสวนเขาอันแรกเขาให้ซื้อ 20,000 มันนี่สิขายแต่20,000อยู่
เอา เออขอท่าอยู่พี่น้อง 22,000 แม่มันสูง
เอา9,500ขายบ่ซื้อว่าเขาไง ก็สิขายให้เจ้าไปเอาเลย
เออ คืออยู่ตัวนี้เอา ของพญาบุญมี เป็นก็มาซอยงานเขา22,000พี่น้องต่อเอาเด้อไซเบอร์มาก่อนพอยัง
เบอร์ลงแล้วเด้
ใส่มาอีกเบิ้งจำได้เบิ้งศูนย์เดียว
มัน ลงเบอร์เลยเด้อ
เอาสั่น ถ้าแม่นอยากได้ก็โทรหาผมเด้อพี่น้องเด้อ0806192597โชคดีผมหูอยู่ราคามึงขายมันสิขายมึงใด
ครับครับห้อง
ถ้าเพิ่นปล่อยไปได้ก็ไปเอาสมปล่อย
เอา1,000 1,000
เออลงมา19,000พี่น้อง คุณ งวดตึงงามเลยจึงงามวะ ไปเบิ่งงวดเหล่ที่นี่ โอ้จะมีหมกยาวแล้วเนาะ เท่าไรล่ะพี่ ห้องไผ่ อุ้ยเหล่ก็งามมาตัวนี้เหล่ลูกเดือดลอยเลยดิ แม่ลูกลูกผู เท่าไหร่ของพี่
20,500
21,500แม่ลูกลูกผูเนาะไอ้เนาะลูกมันเล่ป่ะไอ้คือจะเห็นมันเป็นเล่เด้ลูกเล่มันเดิน เป็นเล่มันเล่มัน21,500แม่ลูกลูกแม่ไอ้ลูกผู เปิดหยองขนาดเลยพี่น้องครับ21,500ตัวนี้งามเลยพี่น้องเด้อว่า หัวหอยจึงนะ พอมาซื้อเดี๋ยวเพิ่นขายนะถือแข้ง โอ้ ไอ้ใส่เบอร์ผมเนี่ย
093
ครับ
576
ครับ
6383
ครับผม21,500โทรต่อเอา เอียงเลย ขี้ฝุ่นมันนั่นโอ้ยหมอนั่นคือยังมัน ไงขี้ฝุ่นจะกันเนาะเฮ้ย สองตัวเมื่อกี้เพิ่นประลองกำลังกันพี่น้องครับ งูเนื้อสองตัวนี่ เพิ่นประลองกำลังกันต้นก็งามพี่น้องครับต้นนั้น งูเนื้อถือตัวใดหัวหน้าเอ้ยนี่ สองตัวนี่ตัวใด
สองตัวนี้ราคา27,000
รวมแม่นบ่แพ็คเนาะ27,000กับตัวละประมาณ13,500
ครับ ตัวนี้13,000ตัวนั้น14,000
ตัวนี้13,000ตัวนี้14,000ตัวนี้เป็นยังคือจะแพงกว่า
ตัวใหญ่กว่า
เอ้า
ตัวนั้นใหญ่กว่าตัวนี้
โอ้ตัวนี้มันแก่กว่าบ่แม่นบ่ วะ เออเอา13,000ใส่เหล็กมาก่อนง่วงมันเตะกี่คนไทยโทรศัพท์ ไปก่อนเร็วง่วงมันเตะกี่คนไทย
เบอร์โทรบ่
ครับผม
098
ครับ
239
ครับ
0349
ครับผม13,000กับ14,000เนาะ
ครับ
เอา พี่ยังไงน่ะจุ้ง <laughs> จุ้งขายได้ไง สองตัวนี่เพิ่นประลองกำลังกันพี่น้องครับงัวเหลี่ยสองตัวนี่ เอาไล่เรื่อยๆเอายาวๆเลยมาที่นี่ จังนาทีแล้วบัดนี้3กว่า สองตัวเอามากตัว นี่เด้อเอาตัวต่อไปพี่น้องครับ ตัวต่อไปยาวๆตัวนี้แม่ลูกแม่บ่ แม่น
ตัวนั้นน้องมันตัวแม่เอื้อยมันท้องพี่สาวมันท้อง
โอ้ตัวนี้ม่านเลยเนาะ
แมน
ตัวนี้ม่านเลยเด้อพี่น้องครับ
3 เดือนน้อย
น้องเด้อ3 เดือนหน่อยๆเนาะ บักใดนี่ สมบักใดไป
โอ้ยน้ำใบมันบอกยังดอก
จะมีใบแทนบ่
มีใบแท้มีใบมีหลอดเรียบร้อย
เออใบแทนแต่ เรียบร้อยเนาะ อู้ตัวนี้งามว่ะสูงเมตร40พุ่นได้เนาะ
สิพุ่นละ
40พุ่นได้นี่ สูงเมตร40เท่าไหร่เปิดไว้
เปิดไว้28
28 28ครับ เบิ่งแข้งขาเด้อลูกแรกบ่พ่อ
แม่นท้องแรก
ท้องแรกท้องแรก ท้องแรก งัวท้องแรกเด้อพี่น้องครับ เพิ่นมาได้3 เดือน28เอาสูงเมตร40ผู้ปวดอ่ะแล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้
เปิดไว้ 18,000
สูงเมตร30บวกบวก18,000 บาท 18,000 บาท งามงามอยู่พี่น้องงัวนี่บ่ฮอดปีที่ ถึงบ่
ปีน้อย
ปีน้อยๆพันไปเลยพี่น้องไปส่งงัวได้น่ะ นั่นขายได้แล้วไปส่งเขาได้น่ะ <laughs> เขาซื้อ <laughs> เห็นบ่ล่ะพี่น้องขายไงนั่นตัวเดียวเขาก็ไปส่งเห็นบ่แถวนี้แหละล่ะ
หอด
ตัวนี้เท่าไหร่ก็
18,000หา18,000
18,000ตัวนั้น
ตัวนั้น28
28กับ18,000ต่างกันลักมือเลยพี่น้อง เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อเรื่องมีน้ำลางมี มันดีอย่างหนึ่งคือพี่น้อง พอขายได้ปั๊บนี่บ่จำเป็นต้องไปรอให้ขนาดมันออกก่อนเนาะเอาออกไปส่งได้เลย
ออกไปส่งได้เลย
คันสนามหมายถึงว่ามืออื่นนี่นะครับคันขายได้แล้วก็รอจนว่าบักขนาดชอกเด้
จะได้
นี่
ดูเอาถึงราคากันพร้อมส่งเลย
เว้าถือก็ซื้อก็ไปเลยผู้หน่อยก็แล้วไม่แกก็ไม่พี่น้องมื้อน่ะ มานะพี่น้องได้อพุ่นในห้องเหยียบเสือมันแล่นกันพุ่นปึ๊ดปึ๊ดไปข้างหลังเลยเนาะมาอะไรพุ่นน่ะ โอ้งัวเราเอาเพียบแม่งโอ้ยตัวเดียวน้อยกับปอกกับแปดสี่ราคาดีพี่น้องงัวหลอดหมื่นเนาะงัวผูนะ
เออไต่หมื่นขายดีเนี่ย
ไต่มือนี่ทามือนี่ดีใส่เบอร์มาก่อนเร็ว ใช้เบอร์พอมา
061
ครับ
452
ครับ
1290
061 452 1290
แม่น
งัวอยู่ทางอยู่นี่เนาะ
อยู่นี่ล่ะ
อยู่นี่วังหินเด้อเห็นบ่พี่น้อง
เห็นเฮานี่ล่ะ
ตลาดต้นน้ำผมบอกแล้วว่าตลาดต้นน้ำนี่จะได้ก็ถือ18,000กับ28,000เนาะตัวนี้ม่าน3 เดือนกว่าใบหลอดมีครบ
แม่น
เออเอาหูง่ายๆเลยพี่น้องป้าต่อยังต่อได้อีกตลาดต้นน้ำมันถือ
ต่อได้ต่อได้
บ่แม่นเขาห้องพานผู้ใดเด้อพี่น้องชาวบ้านมาขายกันเองนะ เอาบัดที่นี่ชาวบ้านขายกันเองนี่เขามีราคาขายอยู่น้ำใจเขาอยู่
อ่า
ต่อมาปั๊บเขาเอาปั๊บเลยเด้
แม่น
แม่นเออเขาเอาปั๊บเลยนะพอถือมาปุ๊บ
เออ
เป็นกระห้องเพื่อพี่น้องทางบ้านต่อนั่นล่ะ
ไปเลี้ยง
เออเพื่อไปเลี้ยงกันน่ะมักตัวนั้นว่า18,000มันขายกันประมาณบ่บอกดีกว่าวะเดี๋ยวมันสิผิดราคาโทรมาหาเองเด้อจะได้อะไรคุณแม่ได้อีกตัวแล้วมื้อนี้มาหางวดหรือมาซื้องวดเฮ้ย
หาซื้อละ
ได้อีกตัวละ
ได้มาฮอด
นี่
กำลังชมมึงอยู่
ส้มเบิ่งเนาะชมเบิ่งชมเบิ่งอยู่มาประเทศนี้เมืองเฟรมมีใหญ่ประเทศนี้เจ้าหน้าที่อะไรวะเนี่ยวะ2 นาทีโอ้พี่เลี้ยงกันอยู่เว้ยเนาะงามเนาะงามเนาะตัวนี้เนาะลูกกระพูลูกกระพูครับ
เอาเต็มสาม
พ่อบ่
ครับ
มาประเทศนี้มาเบิ่งแม่ลูกลูกผูถ่ายไกลๆพี่น้อง ลูกเกือบซ้ำแม่เนาะสามเป็นห้องสามเด้อหลักสามสามนี่รอดได้อยู่เนาะ
ไม่รอด
รอดได้บ่
บ่รอด
บ่รอดเลยพอมาขายเองบ่
ครับ
ขายเองมันก็ต้องรอดได้ตัว
ทุกคนมันว่าหลายคน
โอ้เนื้อหนังมาเต็มๆพี่น้องเป็นห้องสามเลยงามอยู่วามอยู่ตัวนี้ แข้งขาแม่บดบด
ไปเป็นพอพันไก่
พวกชาวบ้านนำมาขายเองห้องไว้สามบ่รอดเพิ่นว่าสวยสวยเอ้ยมักของตัวนี้วะ18,000กับ28,000นี่ของพอใช่หลายอย่างผ่านหน้ากล่องเนี่ยตัวผู้บ่เท่าไหร่นี่หมื่น
12,000
นั่นก็สิเว้าอยู่ว่าหมื่นเท่านี้ละคือห้องหน่อยแท้คือห้องตัวนี้มันก็บอกไงได้นี่ถือว่าลดราคาแล้วตัวนี้
เออลด
ลดลงมาเด้อ12,000พี่น้องบักไงเลยเออเอาซ้ำนี่เด้อไปบ่หมื่นเนาะสมปอยเนาะ
ได้อยู่
ซ้ำนี่ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องตุ้งก่อนนี่12,000ซ้ำนี่เด้อนี่ใส่เหลี่ยมมาก่อนที่ตัวนี้ศูนย์
087
ครับ
538
ครับ
7756
7756แต่ละพอแต่ของงัวตัวนี้มาใส่เบอร์ให้ได้ปะปักสามเท่าไหร่เจะของงัวใส่มาเร็วใส่ละอุ้ยเอายางมาใส่ละเมื่อกี้มาพ่อใหญ่มาเบอร์เจ้าอยู่ใส่เบอร์โทรเจ้า
รู้บ่
ครับ
09
ฮะ
09
09
33
33
90
90
73
73
18
18
ครับ
งัวอยู่บ้านนี่นะพอเนาะ
ครับอยู่บ้านอยู่คู่ขัน
ต้นน้ำพี่น้องครับ30,000เด้อตัวนี้มันก็ราคานี่พี่น้องครับขายดีก็แค่ประมาณเจ้าแต่แม่มันใหญ่ว่ะ
ขึ้นเริ่มขึ้นเลยได้
แม่โค้งใหญ่เนาะ
เริ่มขึ้นเลยได้นี่
แม่มันก็เริ่มสีส้มได้แล้วพี่น้อง
หมื่นสามนี่บ่
สวยตัวนี้ครับพี่น้องเด้อโทรมาเด้อพี่น้องเด้องัวคู่ขัน
บ่ตัวดอกตัวจะได้
มาจากภูขัน
เออกูขัน
ลูกตัวที่สาม
เจ้าของบ้านมาขายเองครับ แม่ก็ขึ้นเรียบร้อยลูกกับ
ตัวที่สาม
บักใจหนึ่ง ไป ยาวพี่น้องเอาคลิปนี้ยาวเลย ส่วนมากงัวแถวนี้มันจะมาจากเขาเด้อพี่น้องลงมาจากบนเขาแน่มันเป็นงัวที่ว่าเขาปล่อยบนเขางัวไทยงูตัวงัวเนื้อหลายมื้อนี้เด้อ งัวเนื้อหลายงัวเนื้อหลายมื้อนี้ครับ